Toyota Hiace 9 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดถือเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตลาดรถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลก Hiace ถือเป็นตำนานในด้านการใช้งานเชิงพาณิชย์ การโดยสารและการเดินทางไกลที่ให้ทั้งความทนทาน ความจุที่มากและความสะดวกสบายที่ครบถ้วนในเจเนอเรชันที่ 9 นี้มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่ทันสมัย หรูหราและตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการทั้งภาพลักษณ์และฟังก์ชันการใช้งาน รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Hiace 9 2026 ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ตัวรถมาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวและดูพรีเมียมมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด โคมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยยามค่ำคืน กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่เพิ่มความโดดเด่นและความภูมิฐานให้กับตัวรถ เส้นสายด้านข้างได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความสง่างาม กระจกบานใหญ่ที่ให้ทัศนวิสัยชัดเจน ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้อย่างมั่นใจ ด้านท้ายของ Hiace 9 2026 ออกแบบใหม่ให้ดูล้ำสมัยไฟท้าย LED แบบพาดยาวที่ทันสมัยและช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัว ประตูท้ายมีขนาดใหญ่เปิดกว้างสะดวกต่อการขนสัมภาระหรือขึ้นลงของผู้โดยสาร บัมเปอร์ท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานหนัก ล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hiace 9 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งในรูปแบบเบาะ 3 แถวเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงนั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีเบาะแถวหลังสามารถปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ให้ความบันเทิงครบถ้วน ทั้งระบบนำทางกล้องมองรอบคันและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แผงหน้าปัดของ Hiace 9 2026 เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจนครบถ้วนและทันสมัยการตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกหรูหราและคงทน แถบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนที่ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 9 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อรองรับทั้งพลังงานน้ำมันและพลังงานไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังเพียงพอสำหรับการบรรทุกและโดยสารในทุกสถานการณ์ ขณะที่รุ่นไฮบริดมอบทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้ความมั่นคงในการขับขี่บนทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Toyota Hiace 9 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่แข็งแรง เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางทั้งใกล้และไกล การขับขี่ Hiace 9 2026 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเงียบและมั่นคงช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบๆขณะเดียวกันยังให้ความมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูง สำหรับราคาของ Toyota Hiace 9 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1,500,000 ถึง 1,700,000 บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์หรูหราภายในกว้างขวาง ฟีเจอร์ทันสมัยสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และระบบความปลอดภัยขั้นสูงจึงตอบโจทย์ทั้งกลุ่มธุรกิจบริษัททัวร์โรงแรมรวมถึงครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ที่ครบครัน Toyota Hiace 9 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถตู้โดยสารธรรมดา แต่มันคือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถตู้สมัยใหม่ ที่รวมความสะดวกสบายความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งการเดินทางและการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง และน่าจะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี 2026 อย่างไม่ต้องสงสัย